ได้เวลาหลายๆได้เวลาเยอะๆแอ็ดเทวดาบั้งไฟล้านไปงานตรงโชคดี 5 4 3 2 1 ไป
ไป ไป ไป
เทวดา
เออ เอาคือใจสั่นแท้
โลกออกเดินออก
ไป
ของยังดีไปหนาละท่าน
มาหาซัมซีมครับ
แอดเทวดา ลากไปล่างตา ล้างให้สะอาด
แล้วจังเลีย
จังไฟเลียนะครับ
ล้างไปล้างไป
ฟัง ยังติดนะครับ ระบบการทำงานเริ่ม หัวไฟยังบ่เยี่ยมบ่เปิด80 คะแนนมาบ่า ยังเป็นโหที่ดังๆอยู่นะครับ
ฮะ
อดเจอแล้ว
ดันใช่ปะ
100 คะแนนมาบ่า
เออ
วันเริ่มจางออกจางออก หัวไฟเนี่ยบ่เยี่ยมนะครับ120 คะแนนมาจ้ะ ลุ้นกันไปลุ้นกันไปท่าน อีกบ่หลายนะครับอีกบ่หลาย ครับเทวดา140 คะแนนมาจ้ะ เบิ่งกันลุ้นกัน มาจังหวะนี้เบาได้นะครับเบาเลยบาทนี้ เบิ่งกันนะครับ
300นี่อยู่หม่องเท่า